สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องน้องเมยแฟมิลี่วันนี้มาอยู่กับ ช้างสามเชือกเหมือนเดิมครับผม นี่ก็จะพามาดู ช้างเชือกที่ผมดูแลอยู่เนาะ ตัวนี้ช้างยังสาวอยู่ครับไปดูกันเลย นี่ครับผม ช้างยังสาวอยู่ครับ ช้างเชือกนี้มาเราเดินมาหาแล้ว ครับ สวัสดียามเช้าครับผมมาแดดเพิ่งออกครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ไม่รู้จะสดใสได้นานแค่ไหนครับ ดูจะเหมือนจะมืดมาอีกแล้ว วันนี้จ้องเอาแต่ฝนเลยครับวันนี้ เราก็มาถ่ายเล่นกัน เห็นว่า แม่คนสวยเชือกนี้ยังไม่ได้ออกครับ ออกแต่แม่สาวน้อยผม แม่น้ำเมยครับ ครับผมนี่ก็ พามานั่งดูกัน นี่คืออีกเชือกหนึ่งที่ผมดูแลอยู่ครับ นี่ก็ ผมก็ให้เขาก็ฝากให้ผมดูแลให้ เพราะว่าช้างเขายังต้องกินต้องนี่เหมือนกัน เขาไม่ว่างครับ เขาต้องทำงานเนาะ ผมก็เลยรับปากเขาว่าผมจะดูแลให้ ครับ นู่นแม่น้ำเมยอยู่ในป่าครับผม นี่ก็มาดูแม่สาวน้อยโยกหัว <laughs> อาจจะเอเลย <laughs> ตัวนี้เขาจะห้าวหน่อยครับ เขาจะมีสีสันกว่าแม่น้ำเมยหน่อยเนาะ แต่ขึ้นทางขาไม่ได้นะครับ เราต้องขึ้นผ่านทางหัวเอา เพราะว่าช้างยกขาไม่เป็นครับ นี่ก็ ค่อยมาเอาทีหลังครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาแม่น้ำเมยก่อนเนาะ แม่น้ำเมยก็อยู่ในป่าลึกนู่น เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปอีก โอเคครับ เดินถอยไปถอยมาทำไมเนี่ย ต้องการอะไรเนาะนี่ ต้อง ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ มีเสียงนก เสียงกระจ้อนกระรอก มีเยอะแยะไปหมดเลย หลังจากที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป โอเคครับ เราก็ไปดู แม่น้ำเมยกันเลย ไปกันดีกว่า ไปเลยครับ โอเคครับ เราก็ไปหาแม่น้ำเมยกันดีกว่าเนาะ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับหญ้าแต่ยังขึ้นไม่เต็มที่ ยังต้นเล็กๆอยู่ นู่นครับแม่น้ำเมยเขาเห็นผมแล้ว นู่นอยู่ข้างในครับนั่นๆแม่น้ำเมย แม่น้ำเมยก็ชอบอยู่ในป่าครับ อยู่ข้างนอกไม่ได้หรอกครับ อยู่ข้างนอกเล่นโคลนเล่นตม อยู่ในป่าเขาจะไม่ค่อยเล่น เราก็จะทำความสะอาดง่าย เราก็จะอาบน้ำให้เขาง่ายขึ้น ดูครับเขาเดินตามมา เหมือนช้างป่าเลยเนาะ โอเคครับ ไปหาแม่น้ำเมยกัน โอ้ มาถึงแม่น้ำเมยแล้วครับ นี่ครับแม่น้ำเมย ก็จะกันลมกันฝนได้ดีหน่อยเพราะว่าอยู่ในป่า ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะ ก็จะกันลมกันฝนได้ครับ แม่น้ำเมยก็จะสบายใจ ก็จะได้ไม่ต้องมาตื่นกลัวอะไรครับนี่ครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สวยแล้วสวย สวย เก่ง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  คือเก่งเถอะวะ นี่ก็เจ้าของช่องนะครับเนาะ น่าเยี่ยวเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปปลดโซ่กัน รอบๆเนาะ มีแต่แม่น้ำเมยทำทั้งนั้น ให้อยู่ตรงไหนก็พังไปหมดต้นไม้นี่พังหมด รู้สึกเหมือนเขาจะเริ่มเหี่ยวแล้วครับดูหลังจะเริ่มยุบแล้ว เราจะเอาเขาขึ้นไปกินหญ้ากัน วันนี้ก็อาหารง่ายๆหน่อยวันนี้ก็เป็นหญ้าใบข้าว กับสับปะรด เพราะหญ้าลำก็ยังหาที่เกี่ยวไม่ได้ครับเราต้องเอาหญ้าที่ง่ายๆไปก่อน แม่น้ำเมยกินเยอะไม่ได้ครับถ้ากินเยอะนี่รับรองเลยว่าท้องอืดท้องเสียแน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวผมปลดโซ่แป๊บนึงเนาะโอเค ครับ หลังจากที่เราปลดโซ่เสร็จแล้ว เราก็จะพาแม่น้ำเมยไปอาบน้ำกัน เดินตามมาแล้วครับ แสงแดดนี่สวยงามจริงแสงแดด เจอแสงแดดทีนึงก็ ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็หายแล้วครับ มามามา กล้องจะสายหน่อยเนาะพอดีว่า กำลังหาโทรศัพท์ ซื้อขากล้องกันสะเทือนอยู่ครับ หาซื้อขากล้องกันสั่นอยู่ ต้องอดใจรอกันหน่อยนะครับเนาะกล้องอาจจะสั่นหน่อยเนาะครับ มานี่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  มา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  มาเร็ว มาเร็วมา เอายังนั่นมา เฝ้ามา อย่าไปเข้า เราก็จะเกี่ยวหญ้าคล้ายๆอย่างนี้แหละครับแต่เราจะไม่เกี่ยวที่ช้างไม่กินครับเราจะไปเกี่ยวที่ โรงเรียน หลังโรงเรียนเนาะเรียกว่าหลังโรงเรียนดีกว่า ก็เกี่ยวมาเมื่อวานพ่อบุญเมืองเป็นคนไปเกี่ยว ผมก็ดูแลช้างหลังจากที่แม่น้ำเมยทำพรมผาดขาดหมด ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ดูแม่น้ำเมยไม่ยอมมา มาเร็วมาเร็ว อย่าไปเหยียบบางนัดเลนแม่น่ะนะมามามา เดี๋ยวบ่ได้กินได้ยามคืนน่ะ ป้ามา ไปอาบน้ำเร็ว ครับแสงแดดยามเช้า กระทบ ละอองน้ำ ละอองน้ำค้างเนาะ นี่ก็คือละอองน้ำค้าง โอเคครับ งั้นก็ไปตอนที่แม่น้ำเมยอาบน้ำกันเลยไปกันเลยครับผม โอเคครับถึงเวลาแม่น้ำเมยอาบน้ำแล้ว ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็วันหนึ่งก็มีแค่นี้แหละครับก็เกี่ยวหญ้า อาบน้ำให้ช้าง ดูแลเขาเวลาที่เขาหญ้าเวลาหญ้าเขาหมด เอาเพนมา มานี้ พ้นได้แล้วได้ฟังวุ่นมานี้มานี้มานี้มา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  อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเนาะ มามามา เพนมาเพนมา โอเคครับวันนี้ก็จะไลฟ์สดเวลาบ่ายโมงตรงเนาะโอเคครับวันนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ วันเสาร์เวลาบ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่ายโมงเนาะโอเคครับแล้วก็มาเจอกันตอนบ่ายเลยโอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามไปด้วยสวัสดีครับ